พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระวาจาวันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจหลายประการ อย่างแรกคือเราได้เห็นการทำงานของพระจิตเจ้าในคนที่เชื่อถึงพระเจ้า แม้เขาจะไม่เชื่อในพระเยซู ดังที่เราได้เห็นจากความคิดเห็นของกามาลิเอ ที่เป็นอาจารย์กฎหมายชาวฟาริสี เขาได้ให้คำแนะนำแก่สภาซันเฮดรินว่า ต้องมีความรอบคอบในการจัดการกับอัครสาวก พร้อมยกตัวอย่างของผู้ที่ตั้งตนเป็นผู้นำหลายคน ที่ในที่สุดเมื่อหมดเวลาของพวกเขา กลุ่มคนที่ติดตามต่างก็สลายกันไปเอง กามาลิเอมีมุมมองในเรื่องความเชื่อที่เข้มแข็งว่า หากเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการกำกับดูแลของพระเจ้า เรื่องนั้นๆก็จะคงอยู่ตลอดไป ความเชื่อนี้คือการดลใจผู้ที่ไม่เชื่อในพระเยซูเจ้าให้คิดและทำ พระเจ้าทรงใช้ความรอบคอบและใช้ความฉลาดแบบโลกทำงานของพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ในการยับยั้งการเบียดเบียนผู้มีความเชื่อในพระเยซูเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นจากการไม่ถูกเบียดเบียน ย่อมนำความยินดีมาสู่บรรดาอัครสาวก ดังนั้นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องคือ เมื่อคริสตชนต้องเผชิญความยากลำบาก เราต้องมองให้ไกลกว่าเรื่องความลำบาก และมองให้เห็นถึงพระประสงค์ของพระเจ้าในเหตุการณ์นั้นๆ พร้อมทั้งเชื่อมั่นและวางใจในพระหรรษทานที่พระเจ้าทรงประทานให้ เพื่อช่วยทำให้เราสามารถเผชิญกับมันได้ เราต้องเห็นและเผยถึงพระเจ้าในทุกช่วงเวลา อย่างที่อัครสาวกได้ประกาศถึงเพียงพระคริสต์เจ้าเสมอ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ พวกเขาไม่เคยประกาศหรือโอ้อวดตัวเองเลย คำสอนวันนี้ยังเตือนใจเป็นพิเศษด้วยว่าอุปสรรคสำคัญของการเทศสอนเรื่องพระเยซูเจ้า คือการโอ้อวดตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาพระสงฆ์ที่รับหน้าที่ต่อจากอัครสาวก จงระลึกเสมอว่าธุระที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องมั่นคง คือการเป็นศาสนบริกรที่รับใช้พระวาจาเทศสอนเรื่องพระเยซูเจ้าผู้ทรงถูกตรึงกางเขน ทรงสิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพให้เป็นที่รู้จัก เพื่อเป็นการถวายพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระองค์ นอกเหนือจากนั้นเป็นการพูดถึงตนเองเท่านั้น เรื่องสุดท้ายก็คือ ความสุขและความภูมิใจที่จะได้รับจากการประกาศพระวาจา เพราะไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากอย่างไร พระเจ้าก็ไม่มีวันทอดทิ้งคนของพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีสามัญสำนึก มีความระมัดระวังในเวลาที่ต้องประสบเรื่องหรือเหตุการณ์ใดๆ เพื่อเราจะไม่มองเพียงผิวเผิน แต่ขอให้เราสามารถสะท้อนความเชื่อในพระเจ้า และเห็นพระองค์ในเรื่องต่างๆอย่างชัดเจน
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึง เมื่อปรารภสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด